คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนไลฟ์ขายของทั้งวันทั้งคืน แต่ยอดขายไม่ถึงแสน แต่เจนนี่คนนี้ไลฟ์แค่ไม่กี่วัน กลับทำยอดขายพุ่งหลักร้อยล้านบาท ได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง วันนี้เราจะมาถอดรหัสทีละข้อ ว่าอะไรคือพลังลับของเจนนี่ ที่ทำให้เธอไลฟ์สดขายของได้แรงขนาดนี้
พลังของตัวตนและความจริงใจ
สิ่งแรกที่เจนนี่มีเหนือใครคือตัวตนที่คนดูเชื่อ เธอไม่พูดแบบนักขาย เธอพูดแบบคนธรรมดา บางครั้งพูดผิด หัวเราะเอง ตอบคอมเมนต์แบบเพื่อน ความจริงใจแบบนี้ทำให้คนดูรู้สึกว่า เธอไม่หลอกใคร เธอเป็นของจริง นี่แหละ พื้นฐานของการขายทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ความน่าเชื่อถือ การสร้างอีเวนต์ไม่ใช่แค่ไลฟ์ขายของ เจนนี่ไม่ได้แค่เปิดกล้องแล้วขายของ เธอจัดไลฟ์ให้เหมือนเทศกาล ไลฟ์ 4 วันเต็ม มีแขกรับเชิญ ดารา ศิลปิน เพลงสนุก ทุกอย่างถูกจัดให้คนรู้สึกว่านี่คือเหตุการณ์พิเศษที่ต้องมาดูสดเท่านั้น การเปลี่ยนจากการขายเป็นอีเวนต์ นี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ที่ยกยอดขายขึ้นหลายเท่าตัว กลยุทธ์ดีลแรง ราคาจริงใจ เจนนี่รู้ดีว่าคนดูไลฟ์สด ไม่ได้อยากฟังยาว เขาอยากรู้ว่าได้อะไร เธอจึงยิงจุดขายตรงๆ วันนี้ลดจริงไม่มีหลอก เหลือแค่1,000ชุด หมดแล้วหมดเลย คำพูดแบบนี้ กระตุ้นให้สมองคนดูเกิดอาการ FOMO Fear of Missing Out ยิ่งเจนนี่พูดด้วยพลังและน้ำเสียงมั่นใจ คนดูยิ่งรีบสั่ง นี่คือจิตวิทยาการขายที่ทรงพลังมาก สร้างแรงร่วมมือกับแบรนด์ อีกจุดที่หลายคนมองข้าม เจนนี่ไม่ได้ขายของตัวเองทั้งหมด แต่เธอเปิดพื้นที่ให้แบรนด์ต่างๆ เข้ามาร่วมไลฟ์สร้างความร่วมมือแบบ win-win แบรนด์ได้ยอดขาย เจนนี่ได้ค่าคอมมิชชั่น และได้ความหลากหลายของสินค้า ระบบนี้คล้ายกับการจัดตลาดรวม ที่เธอเป็นคนถือไมค์กลางตลาด นี่แหละ หัวใจของการสร้างระบบขายที่ยั่งยืน ทีมเบื้องหลังคือ เครื่องจักรความสำเร็จ อย่าคิดว่าเจนนี่ทำคนเดียว เบื้องหลังของเธอมีทีมที่แข็งแรงมาก ทั้งทีมสต็อกสินค้า ทีมตอบคอมเมนต์ ทีมจัดส่ง ทีมประสานงานกับแบรนด์ ทุกคำพูดของเธอหน้ากล้อง มีทีม 100 คนคอยขยับหลังกล้อง นี่คือระบบที่ทำให้ยอดขายหลักร้อยล้านเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จิตวิทยาการพูดแบบเจนนี่สไตล์ เจนนี่มีจังหวะการพูดที่เฉพาะตัว ไม่พูดเร็วเกิน ไม่พูดช้าเกิน มีคำเน้นที่โดนใจ เช่น สุดคุ้ม ของแท้แน่นอน รีบเลยนะคะ ทุกคำพูดมีจังหวะดึงอารมณ์และพลังเสียงที่ปลุกให้คนอยากซื้อ นักจิตวิทยาการตลาดเรียกสิ่งนี้ว่า Sonic Selling Pattern ซึ่งเจนนี่ใช้โดยธรรมชาติเลย การสร้างความผูกพันกับผู้ชม เจนนี่ตอบคอมเมนต์ทุกครั้งที่เห็น เรียกชื่อคนดูบอกขอบคุณทำให้คนรู้สึกว่าเขามีตัวตนในไลฟ์นั้นจริง ๆ พอคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เขาก็อยากอยู่ต่อ อยากซื้อ อยากสนับสนุน นี่คือหัวใจของคำว่า Community Commerce การขายผ่านความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่สินค้า การสรุปยอดและเฉลิมฉลอง ทุกครั้งหลังจบไลฟ์ เจนนี่จะขอบคุณทีมงาน ขอบคุณลูกค้าและประกาศยอดขาย ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อยืนยันความสำเร็จจริง มันคือการสร้าง Social Proof ยิ่งเห็นยอด ยิ่งอยากซื้อรอบต่อไป
บทเรียนจากความสำเร็จของเจนนี่ ยอดขายร้อยล้านไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากการเตรียมพร้อม ความเข้าใจคนดู และการลงมืออย่างมีระบบ
สิ่งที่เจนนี่ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ถ้าเข้าใจหลัก 5 ข้อนี้ จริงใจ มีระบบ มีจังหวะการพูดที่ดึงดูด มีทีมที่พร้อม และรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าให้แน่นแฟ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเจ้าของแบรนด์เล็กๆ จำไว้ครับ คนซื้อของเพราะเขาเชื่อในคนขายมากกว่าสินค้าเสมอ ถ้าคุณสื่อสารด้วยหัวใจ ยอดขายหลักร้อยล้าน อาจไม่ไกลอย่างที่คิด